สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
มาติดตามข่าวกันต่อในค่ำคืนนี้นะฮะ เราก็ติดตามตรวจสอบข่าวเรื่องของ อุทกภัยครั้งใหญ่ใน 9 จังหวัด ที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เช้านะครับจนถึงรายการก่อนหน้านี้แล้วก็มาดูต่อนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าข่าวสารในเรื่องของน้ำท่วมมีมากมายก่อนอื่นก็คือวันนี้นะครับ วันนี้ที่ หาดใหญ่สงขลานะครับ ฝน ไม่ตก <coughs> นะฝนไม่ตก ทีมข่าวของทาง TOP NEWS ได้ รายงานมานะครับ ทั้งคุณแซคธาราวุฒิ แล้วก็คุณพดุงศิลป์นะครับ บอกว่า ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงฝนเริ่มหยุด นะครับ แล้วก็คุณพดุงศิลป์บอกว่า อากาศเริ่มดีขึ้น และน้ำเริ่มลดลงหลายแห่ง
อื
ท่านผู้ชมฮะ
ม
วันนี้เวลาประมาณเที่ยงนะครับทางกองทัพเรือได้เปิดเผยคลิปวิดีโอ เฮลิคอปเตอร์จากเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ออกปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนใน นะครับในช่วงวันนี้ทันทีที่ไปถึงท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งเดินทางออกไปจากสัตหีบตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ครับ
นะครับ พอวันนี้ถึงปุ๊บก็ทันทีท่านผู้ชมฮะ วันนี้ถึงก็ทันทีเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพจากคลิปของทาง กองทัพเรือ นะครับ วันนี้ทางเรือหลวงจักรีนฤเบศร พอถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็ ไปจอดอยู่ตรงบริเวณ แหลมสมิลานะครับ แหลมสมิลาแล้วก็เรือนี้เป็นสถานพยาบาลได้นะครับเป็นสนามบินให้กับเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ นี่ครับ จอดตรงหน้าหาดสมิลาท่านผู้ชมฮะแล้วก็ไปช่วยเหลือนะครับ เราก็จะเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะชาวหาดใหญ่ 10 กว่าชีวิตที่ติดอยู่บนอาคารนะครับบนชั้นดาดฟ้าก็มารับถุงยางชีพนะครับ แล้วก็เพจ Facebook Army Military Force โพสต์คลิปเฮลิคอปเตอร์แบบเบล 212 ของกองทัพบกนะครับ หย่อนถุงยางชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ครับ นี่ เบล 212 ครับ <coughs> เราก็จะเห็นนะท่านผู้ชมฮะ ยังมี ชาวหาดใหญ่อยู่บนดาดฟ้าของตึกใกล้เคียงออกมายืนโบกมือนะครับแล้วก็ผ้าสีแดง
อืม
ส่งสัญญาณขอให้ทหารหย่อนถุงยางชีพมาตรงจุดนี้ด้วย ท่านผู้ชมฮะ ทาง กองทัพบกนะครับวันนี้ท่านพลโทวันชนะสวัสดีโฆษกศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยแถลงข่าวนะครับจัดส่งกำลังพลและทีมแพทย์อุปกรณ์สนับสนุนภารกิจภาคสนามรวมถึงสิ่งของบรรเทาทุกข์ของกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อเสริมทัพในการช่วยเหลือประชาชนนะครับที่สงขลา ก็จัดเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมฮะเครื่องอุปโภคบริโภคเรือท้องแบนเจ็ตสกีรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์โดรนโดยนำของทั้งหมดขึ้นเครื่องบิน C-130 พร้อมกับกำลังพลนะครับมีทั้งหน่วยแพทย์กู้ชีพชุดบินโดรนเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ผู้พันเบิร์ตบอกว่ามีการยกระดับเรื่องน้ำท่วมสงขลาเป็นภัยพิบัติเป็นระดับร้ายแรงสูงสุดคือระดับที่ 4 ฉะนั้นในจังหวัดสงขลาได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยส่วนหน้าซึ่งมีทั้งฝ่ายผู้บังคับบัญชาฝ่ายอำนวยการส่วนปฏิบัติการสนับสนุนนะครับ ขนกันไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทางทอ.ครับ กองทัพอากาศบ้างครับ สนับสนุนรัฐบาลในการจัดตั้งศูนย์ประสานงานรับส่งต่อความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับจัดเครื่องบิน C-130 3 เที่ยวบินเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นสิ่งของบรรเทาทุกข์จากกองบิน 6 ดอนเมืองไปยังกองบิน 56 หาดใหญ่เพื่อเสริมกำลังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับเที่ยวบินที่ 1 จะนำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำลังพลกองทัพอากาศยาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ รวมถึงถุงยางชีพของกองทัพอากาศ เที่ยวที่ 2 ลำเลียงเรือฮะท่านผู้ชมฮะทั้งเรือยาวเรือท้องแบนขึ้นเครื่อง C-130 ไป C-130 ใหญ่มากนะครับเพื่อให้เข้าถึงพื้นที่ที่มีระดับน้ำท่วมสูงเที่ยวที่ 3 เป็นเจ็ตสกี นะครับเจ็ตสกีนี่ยกเรือขึ้นไปนะเรือท้องแบนนี่เจ็ตสกีครับ เจ็ตสกีนะครับอยู่เที่ยวที่ 3 สิ่งของบริจาคต่างๆอยู่ในเที่ยวนี้นะครับ ส่งขึ้นไป 3 เที่ยวนะครับ และท่านผู้ชมฮะน้ำใจคนไทย บรรยากาศที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมในศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่หรือว่ามอ.ในช่วงเวลา 16:30 น.นะครับก็ยังมีการอพยพผู้ประสบภัยทุกเพศทุกวัยเข้ามาที่ศูนย์พักพิงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีจำนวนน้อยกว่าเมื่อวานนะฮะ เนื่องจากว่าบางพื้นที่น้ำเริ่มลดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางคนตัดสินใจออกมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงเป็นการชั่วคราวโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงคนชราผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะฮะผู้พิการ และก็มีผู้อพยพชาวต่างชาติหลากหลายประเทศท่านผู้ชมฮะมีทั้งพม่าอินเดียมาเลเซียจีนนะครับ ชาติอาหรับ แขกขาวนะครับก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ และที่น่าสนใจนี่ท่านผู้ชมฮะ บางท่านนะเป็นชาวต่างชาติผันตัวมาเป็นจิตอาสา
อ๋อ
นะครับทำเป็นทีมสตาฟคอยอธิบายแนะนำให้ผู้ประสบภัยชาวต่างชาติด้วยกันเข้าใจถึงสถานการณ์แนวทางการช่วยเหลือล่าสุดยอดรวมผู้ประสบภัยที่มอ.นะครับประมาณ 5,000 คนครับ นี่ท่านผู้ชมฮะที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยนะครับ อาหารแห้งอาหารพร้อมปรุงสุกเสื้อผ้าผ้าห่มหมอนหม้อหุงข้าวสำหรับหุงหาให้ผู้ประสบภัยได้รับประทานกันอย่างร้อนๆนะครับน้ำดื่มกาแฟรองเท้าเครื่องอุปโภคบริโภคกลุ่มบริษัท CP RAM ผู้ผลิตอาหารกล่องไมโครเวฟนำเข้ากล่อง 3,000 กล่องและขนมปังอีก 2,000 ชิ้นมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยรวมไปถึงผู้ผลิตขนมปังฟาร์มเฮาส์ก็นำขนมปังมามอบให้กับผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันไม่อั้น มาถึงที่มอ.ได้ รอดแล้วนี่ท่านผู้ชมดูเนี่ย
โอ้โห
ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฮะ
แบบนี้สะดวกเลย
ใช่
มันสะดวกเลยนะตอนนี้จุดใหญ่ก็อยู่ที่มอ.นะฮะเพราะว่าอยู่ที่นี่กันหลายพันคนด้วยกันทางมอ.เองนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
ตอนนี้ประกาศขอรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็อุปกรณ์เร่งด่วนนะครับในเพจของ Prince of Songkhla University นะครับ เขาโพสต์นะครับศูนย์พักพิงมอ.ต้องการด่วนที่สุด รถสุขาเคลื่อนที่เครื่องปั่นไฟ รถปั่นไฟที่นอนผ้าห่มหมอนแก๊สหุงต้ม
อืม
จานถ้วยช้อน กระดาษห่อข้าวโต๊ะเก้าอี้ผ้าเช็ดตัวไม้กวาดถังขยะเครื่องวัดความดันเครื่องวัดน้ำตาลเครื่อง O2Sat นะฮะเครื่องวัด O2Sat บริจาคได้ที่อาคารกีฬาและนันทนาการศูนย์กีฬาและสุขภาพ ข้างโรงยิมเนเซียมมอ.หาดใหญ่ นี่นะฮะ คือบริจาคก็ส่งไปที่นู่นเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ส่งไปที่นู่นเลยท่านผู้ชมแคปอันนี้ไว้ก็ได้ถ่ายภาพไว้แล้วเราพร้อมในเรื่องของอะไรก็จัดส่งไปให้เขา
เออ
นี่นะฮะ เขามีเบอร์โทรศัพท์มาให้ด้วยที่อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อเราจะสอบถามนะครับแล้วก็ทางคณะสัตวแพทย์มอ.ขอรับบริจาคด่วนของใช้จำเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่
เออ
เขาบอกนะครับว่า ของดรับบริจาคของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง เพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยนะฮะ ขอรับบริจาคของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นผ้าขนหนูมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้นะครับ แผ่นรองซับ สายจูงปลอกคอทุกขนาดชามอาหารทางคณะจะทำสิ่งของทั้งหมดไปใช้ในการดูแลสัตว์เลี้ยงที่อพยพมายังศูนย์พักพิงมอ.และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติจะรับบริจาคตอนนี้เลยนะฮะจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมเอาสิ่งของมาส่งได้ที่โรงพยาบาลสัตว์มอ.
อืม
โต๊ะหน้าทางเข้าเปิดรับตลอดเวลา
เออ
และนี้สำคัญขอสงวนงดรับของบริจาคทางไปรษณีย์เพราะว่าบางพื้นที่มีปัญหาการขนส่งในช่วงน้ำท่วม
อืม
นะฮะ ก็ ต้องส่งตรงไปที่นั่นเลยนะ
ใช่ใช่ท่านผู้ชมหาทางเอานะฮะ
ต้องส่งตรงไปที่นั่นเลย เออ
อย่าส่งไปทางไปรษณีย์
ใช่
นะครับ สงสารบุรุษไปรษณีย์ฮะจะไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่
นะครับ แล้วก็เรื่องการบริจาคเรื่องอะไรต่างๆนานาวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรีบมาเตือนตั้งแต่เนิ่นๆมีแน่นอนท่านผู้ชมฮะมีแน่นอนพวกมิจฉาชีพไอ้พวกชั่วนะฮะมันจะอาศัยช่วงนี้นะครับเปิดรับบริจาค เพื่อช่วยเหลืออุทกภัยช่วยเหลือน้ำท่วมมีแน่ๆท่านผู้ชมฮะ วันนี้ทางตำรวจก็เลยออกมาแจ้งเตือนไว้ก่อน ใครที่ทราบข่าวนี้บอกต่อกันไปเรื่อยๆระวังนะฮะระวังไว้ 1 งดแชร์ข้อมูลเท็จที่สร้างความตื่นตระหนกขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของภาพและข้อมูลก่อนส่งต่อทุกครั้ง 2 อันนี้สำคัญ ระวังมิจฉาชีพหลอกรับบริจาค ให้ระมัดระวังการโพสต์ขอรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสื่อสังคมออนไลน์โดยมิจฉาชีพมักจะนำภาพความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากข่าวหรือว่าจากสื่ออื่นมาสวมรอยใส่เลขที่บัญชีธนาคารของตัวเองหรือบัญชีม้าอ้างว่าเป็นบัญชีของอาสาสมัครนะพี่คนนี้ก็เป็นอาสาสมัครพี่คนนี้อ๋อเขาทำงานอยู่ในพื้นที่เลยนี่
อืม อื มๆๆ
บริจาคผ่านเขาได้นะครับเขาจะได้เอาไปใช้เบิกเอาไปใช้โดยตรงเลยหรือว่าคนนี้ก็เดือดร้อนเป็นผู้เดือดร้อนโดยตรงนะครับ ข้อ2นี่สำคัญมากท่านผู้ชมฮะสำคัญมากๆข้อ3ตรวจสอบบัญชีปลายทางให้ดีถ้าท่านจะโอน ถ้าต้องการบริจาคควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือจริงๆเช่นเป็นหน่วยงานราชการเป็นองค์กรการกุศลที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเป็นมูลนิธิที่พอเอ่ยชื่อพบอ๋อเลยโอ้หายห่วงนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเป็นมูลนิธิที่มีการจดทะเบียนถูกต้องบัญชีรับบริจาคควรเป็นในนามนิติบุคคลคือเป็นมูลนิธิหรือเป็นองค์กรไม่ควรจะเป็นชื่อบุคคลธรรมดาไม่ใช่นายนู่นนายนี่นางสาวนี่นางสาวนั่นไม่ใช่นะครับเพื่อลดความเสี่ยงท่านผู้ชมฮะ4นะครับโทษหนักสำหรับผู้หลอกลวงก็จะมีโทษกำกับเอาไว้
เออๆ อืม
อันนี้แจ้งให้ทราบมีแน่ๆฮะท่านผู้ชมฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงคนใช้กันเยอะคือ TikTok มันก็จะมีหลายๆคนนี่แหละนะฮะบางทีก็จะ
เออ
ไลฟ์ เปิดรับบริจาคเลย
อืมๆ
ไลฟ์เปิดรับบริจาค
อืม
แล้วก็บอกเลขบัญชีนะฮะแล้วพวกนี้นะฮะมันฉลาดบางทีมันก็จะเอา
อา
บางทีมันก็จะพูด ไลฟ์นะฮะแล้วมันก็ จะเกริ่นด้วยคลิปของ พี่เปิ้ลนาคอนร้องไห้ไปช่วยไม่ได้
อืมๆ
ใช่ไหมสงสารคนหาดใหญ่ดูพี่เปิ้ลสิคะน่าสงสารมากดูพี่เปิ้ลสิครับนี่นะฮะเราจะปล่อยพี่เปิ้ลสู้อย่างโดดเดี่ยวได้ยังไงแล้วก็ต่อที่คลิปของพี่บินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะเปิดบัญชีบริจาค
อา
นะระวังนะฮะ
ก็เอาเฉพาะองค์กรหน่วยงานที่เชื่อถือได้พอ
ระวัง ถูกต้อง ใช่
นะที่เชื่อถือได้พอ นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะนอกจากพวกเรื่องมิจฉาชีพที่เราต้องระวังแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือพวก fake news ต่างๆมันเยอะมากนะ fake news AI ข้อมูลหลอกลวงที่ไม่เป็นจริงเพื่อซ้ำเติมสถานการณ์ให้มันดูสับสนวุ่นวายย่ำแย่เข้าไปอีก ก็อีกครั้งหนึ่งนะ เฟซบุ๊กของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับประกาศ จนถึง 4:50 ของเมื่อคืนนี้นะฮะ ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มีผู้ป่วยมีศพของผู้ป่วยที่ฝากแช่เอาไว้ในห้องเก็บศพอยู่แล้วเนี่ย27 ศพก่อนน้ำท่วมเห็นไหมฮะ ศพที่เสียชีวิตตอนเกิดน้ำท่วม 22-25 มี 14 ศพส่วนมากแล้วจะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยวิกฤต นะฮะก็เป็นอัตราการตายเทียบเท่ากับภาวะปกติของโรงพยาบาลศูนย์ฉะนั้นตอนนี้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับก็จะมีศพทั้งสิ้น24 14บวก27ก็เป็น41ศพเท่านี้แค่นี้เอง นะฮะแค่นี้เองนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อโอ้โห มี80ศพมีเป็นร้อยเวอร์มันยังไม่ถึงขนาดนั้น นะฮะตัวเลขนั้น อาจจะมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่ารอเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการให้เขาประกาศมาแบบนั้นจะดีกว่านะฮะมันจะได้ไม่เป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้มันดูแบบโอ้โหวิกฤตหนักเข้าไปอีกบั่นทอนกำลังใจของคนทำงานเข้าไปอีก นี่นะฮะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ มี Facebook ของคุณปิยนุช นะฮะเขาบอกว่าสิ่งเลวร้ายที่สุดในชีวิตการทำงานเป็นพยาบาลอย่างเราเมื่อน้ำท่วมสูงจนเข้าเครื่องปั่นไฟทำให้ ICU ไฟฟ้าดับ 5 ชั่วโมง ทุกชีวิตในมือ 22 เตียงที่อัดแน่นอยู่ใน ICU ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและไฟฟ้าและออกซิเจนในโรงพยาบาลอยู่พอแค่ 4 วัน นะฮะ สุดท้ายเราใช้มันหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ไม่มีออกซิเจนใช้กับเครื่องช่วยหายใจแล้วเราเสียใจคนไข้เราก็รักเขานี่นะฮะ ก็เล่าให้ฟังถึงสภาพของโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับน้ำท่วมมิดชั้นหนึ่งแล้ว แพทย์และพยาบาล ทำเต็มที่แล้วบุคลากรแต่ละคนล้ากันหมดแล้วทั้งกายและจิตใจน้ำท่วมหาดใหญ่ 68 วิกฤตน้ำท่วมใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่ นะหาดใหญ่ไม่ไหวแล้วจริงๆพวกเราอยู่เวรยาวมาตั้งแต่ 21 พฤศจิกายนแทบไม่ได้นอนกันเกือบทุกวัน นี่นะอันนี้บุคลากรทางการแพทย์ ที่เราก็เห็นตั้งแต่วันแรกๆว่าต้องมีสภาพอยู่แบบนี้
ใช่
นะ
ใช่
ใช้ไฟสำรองใช้ไฟเท่าที่มี
วัฒนบูรพานะครับ เขาบอกว่า หาดใหญ่น้ำมันจุดไหลเชี่ยวและแรงมาก กองอำนวยการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์อุทกภัยในวันนี้นะครับก็ยังเผชิญกับภาวะน้ำท่วม แล้วก็ มีข่าวนะครับว่า มีคนที่ มีทีมเรือกู้ภัย เขาไปช่วยครอบครัวหนึ่ง ออกมาได้แล้วปรากฏว่าเรือสู้กระแสน้ำไม่ไหวพลิกคว่ำ นะฮะ แล้วเด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อยตัวเล็กหลุดออกจากมือแม่คือเขาช่วยทั้งแม่ทั้งลูกได้แล้ว
อืม
แต่เรือเนี่ยมันเจอกระแสน้ำเชี่ยวและพลิกคว่ำ ลูกเนี่ย หลุด ออกจากมือแม่ นะลูกเนี่ยหลุดออกจากเสื้อชูชีพด้วย
โอ้
จมหายไปต่อหน้าต่อตา นะฮะ นี่จากเพจของคุณการันฮะ
นี่นะฮะเรื่องของการช่วยเหลือนะครับยังมีอีกนะฮะ ของ การออกปฏิบัติหน้าที่ของมูลนิธิพุทธธรรมการกุศล ฮุก31นะฮะที่นครราชสีมาหรือว่าฮุก31เขาเปิดภาพในคลิปของคุณชัยสิทธิ์
อืม
นะฮะ ชัยสิทธิ์ ภูผารัตน์รองผู้อำนวยการศูนย์กู้ภัยฮุก31บันทึกไว้เมื่อวันที่25ตอนค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำนะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้เจ้าหน้าที่ประมาณสัก20คนกระจายลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือระดับน้ำนั้นมิดหลังคาบ้านชั้นเดียว แล้วก็บ้านของผู้ประสบภัยคนหนึ่งชื่อคุณเพ้ง ขอความช่วยเหลือมาด่วนมากนะครับระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนมิดหลังคา ในครอบครัวนั้นก็มีภรรยานะฮะภรรยาก็น้ำหนักเยอะนะฮะ100 กว่ากิโล เพิ่งคลอดลูกได้แค่10 วันติดอยู่ภายในบ้านแล้วก็ยังมีลูกเล็กอีกมีคุณแม่ที่สูงอายุอีกโอ้โห ก็ขับเรือฝ่ามวลน้ำเข้าไปนะครับ เข้าไปช่วยเหลือซึ่งจากจุดที่ขับเรือเข้าไปนั้นก็ประมาณสัก3 กิโล น้ำท่วมสูงประมาณ 5-6 เมตร เข้าบ้านไม่ได้นะเราจะเห็นนะเขาเข้าบ้านไม่ได้ต้องปีนเจาะทางหลังคาเข้าไปแล้วอุ้มเด็กทารกเนี่ยออกมาด้วยฮะ
อืม
โอ้โห เพิ่งคลอด10 วันน่ะท่านผู้ชมครับ
การช่วยเหลือคนบนหลังคาก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ใช่
จะไปเดินเหินสบายๆก็ไม่ได้ต้องเดินตามขอบ
เนี่ยต้องช่วยขึ้นมาทางนี้
และช่วยเด็กก็ต้องระวังอีกนะ
ใช่
ต้องทนุถนอม
โอ้โหบ้านนี้แบบ แทบจะโทษนะฮะเปราะบางทั้งบ้าน
ใช่ใช่
มีทั้งเด็ก มีทั้งผู้ป่วยมีทั้งผู้สูงอายุโอ้โห อันนี้คุณพี่ท่านนี้ก็ อันนี้ก็น้ำหนักเยอะนะฮะ เห็นไหมมันยากลำบากมาก
อืม
โอ้โห นี่แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งท่านผู้ชมครับ เฟซบุ๊กของ คุณชัยเชษฐ์ นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยอพยพชาวบ้านนะครับ ติดอยู่หลายคนแล้วก็มีคนที่เสียชีวิตด้วย เขาบอกเป็นเคสที่หดหู่แล้วก็เศร้ามากๆ5ชีวิตติดอยู่ในบ้านคุณตาคุณยายเด็กชาย2พี่น้องติดอยู่ในตัวบ้านที่ น้ำเนี่ยเกือบมิดหลังคามีช่องเล็กๆระหว่างแปรกับหลังคา ที่เด็กตะโกนขอความช่วยเหลือ พอทุบเจาะหลังคาลงไปก็เห็นทั้ง4คนเกาะคานเหล็กในบ้าน แช่น้ำมาแบบนี้4วันโอ้โห แล้วก็พอทีมเจ็ตสกีเข้าไปช่วยเหลือนำออกมาได้นะครับก็ต้องขับฝ่ากระแสน้ำที่เชี่ยวแล้วก็แรงมากแต่ปรากฏว่าระหว่างนั้นมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะฮะเป็นลูกสาวของคุณตาคุณยาย
อืม
ลอยติดอยู่ในห้อง ทีมก็ไม่มีถุงซิปล็อกนะฮะก็เลยต้องใช้เสื้อกันฝนคลุมร่างออกมาแทน เห็นไหมก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยเสียไปแล้วหนึ่ง เสียไปแล้วหนึ่ง
ใช่ใช่ ไปช่วยก็ไม่ครบแล้วใช่ไหมรอดมาไม่ครบ
ใช่ รอดมาไม่ครบ เขาก็คล้ายๆกับคุณผู้หญิงคนเมื่อวานน่ะที่ คุณแม่เสียก็ต้องไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วตัวเองก็ต้องเกาะตู้เย็นอยู่แบบนั้น
คุณยายอายุ70กว่า
ใช่
น้ำเขาเป็นบ้านชั้นเดียวฮะ พอเป็นบ้านชั้นเดียวก็พอน้ำท่วม นะชั้นล่าง ถ้าคนมีบ้าน2ชั้นก็ยังขึ้นชั้น2ได้แต่นี่ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวแล้วถ้าเกิดไม่ยกพื้นนะโอ้โห ก็เรียบร้อยเลยนะคุณยายก็ไม่สามารถจะยืนต้านแรงน้ำได้ ก็จมน้ำเสียชีวิตนะครับยังไม่มีใครมาช่วยก็ต้องเก็บร่างคุณยายไว้ในตู้เย็น
ใช่
เจ้าหน้าที่ไปช่วยพบต้องขอโทษ โอ้ ขอโทษที่มาช้าไป นะฮะ ก็ไม่มีใครโทษใครแหละฮะ
อืม
มันเป็นความเศร้าที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมฮะ ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็แข่งกับเวลา นะทุกนาทีมีค่า อย่างวันนี้ตอนประมาณ 11:30 น.ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้ามณฑลทหารบก ที่ 42 ค่ายเสนานรงค์ที่หาดใหญ่ ก็ได้รับการประสานงานเพื่อขอรับการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศต้องส่งฮอไปท่านผู้ชมฮะต้องส่งฮอไปโรงพยาบาลนะครับ ไปโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ นี่ท่านผู้ชมฮะ บนดาดฟ้านะครับ ไปรับผู้ป่วยสูงอายุเพศหญิง มีอาการภาวะหัวใจล้มเหลว ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งรับตัวมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ จะส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่ พร้อมกว่าสงขลานครินทร์ครับ ตลอดการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด ช่วยเพียงแค่หนึ่งชีวิตเนี่ยแต่ใช้ต้องกี่ชีวิตท่านผู้ชมนับดูดิเห็นไหม
โอ้ใช่
ใช้ฮอด้วย
ใช้ฮอด้วย
นี่ท่านผู้ชมฮะ มากกว่า10ชีวิตน่ะ มาช่วยนะครับคนสูงอายุคนเดียวแต่ต้องช่วยฮะ ไม่ช่วยไม่ได้ต้องช่วยนะครับ
ต้องช่วย
เนี่ยเห็นความเสียสละ เห็นความมุ่งมั่นเห็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยไหมฮะ ขึ้นฮอไปเลย ดูแต่พยาบาลแบบ เผลอๆพยาบาลน่ะเพิ่งขึ้นฮอเป็นครั้งแรกในชีวิตน่ะ
อืม
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ น้ำใจคนไทยดูนะ โอ้
2 วันหลังนี่เราจะเห็นปฏิบัติการด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์เยอะมากนะโดยเฉพาะวันนี้นะฮะ
ใช่ ผึ่งมันก็ตั้งหลักได้แล้ว
ใช่
แล้วขนไปได้แล้ว
อืมอืม
ฮอของทหารฮอของตำรวจฮอของกระทรวงเกษตร
อืม
ใช่ไหมฮะของกรมฝนหลวง นะครับหน่วยงานไหนมีฮอเนี่ยใช้เพื่อการนี้หมด
ใช่
หยุดทุกอย่างหน่วยงานไหนมีฮอเนี่ยมาใช้หมดนะฮะ แล้วก็น้ำใจคนไทยท่านผู้ชมฮะณลิมวิรุณวิเชียรวัฒนชัยท่านนี้เป็นกองเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้พูดถึงความคืบหน้ากลุ่มแฟนบอลไทยสายใต้ ส่งความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ โดยผ่านโดรนลำใหญ่ใช้ขนอาหารและน้ำ ก็หัวหน้าทีมโดรนคือคุณโอฮะคุณโอ ORC การเกษตรณลิมบอกว่าโดรนชุดแรก2ลำถึงค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะคุณโอหัวหน้าทีม นี่ เอาโดรนไปช่วย
โอ้โหโดน
โดรนขนาดใหญ่
ลำเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
ใช่เห็นไหมฮะ คือโดรนเนี่ยนะฮะเขาขนอาหารได้ 20-50 กิโลนะ
โอ้โห
ขนอาหารนะ
เออเราตอนแรกเห็นลำแบบนี้พอทอนอยู่ที่พื้นลำใหญ่มากฮะ
เห็นไหม แล้วพอยิงกับคนเห็นไหม
เปรียบเทียบกับตัวคนนะ
ใช่พอเปรียบเทียบตัวคน อย่างกับเฮลิคอปเตอร์น้อยอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยฮะ เขาห้อยอาหารไปได้อ่ะ
20-30 โล
ใช่ 20-30 โลถึง50โทษฮะ
เออ
50 กิโล
50 โลด้วยเหรอ
โอ้โห
เออบรรทุกได้เยอะมาก
เนี่ยหนักเกือบเท่าตัวคนน่ะใช่ไหม
อืมอืม
ช่วยได้ครับ นี่ทางนลิมวิรุณและคุณโอ ORC การเกษตร นะทุกคนช่วยกันหมดมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ช่วยได้ขนไปช่วย
อืมอืม
ขนไปช่วย ลำใหญ่จริงดูปีก โอ้โหใบพัดเขานะ
ใช่ใช่ ลำใหญ่มากอย่างที่บอกฮะ ปฏิบัติการการให้ความช่วยเหลือการขนย้ายวันนี้เนี่ยเน้นไปในทางอากาศแล้วก็จะเห็นภาพของคนที่ไปอยู่บนหลังคาตึก
ใช่
นะฮะบนดาดฟ้าอย่างมีคุณผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ อ่า
เอาผ้ามาเรียงเป็นเลข30ให้รู้ว่าที่เนี่ย มีคนอยู่30 คนนะ
อ๋อ
แล้วเอาผ้าสีขาวมาเรียงบนหลังคา
ไหนมีภาพไหม
มี
30ชีวิตเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
30ชีวิตอยู่ที่นี่ นะฮะ คุณบุญศรีเขมนะฮะ
โอ้
เรียงไว้เลยให้เห็นเลยว่า เนี่ยแค่นี้พอคนก็รู้แล้ว
โอ้
30คนนะอยู่ที่นี่ เห็นไหมฮะ
โพสต์ขอความช่วยเหลือนะฮะ
ใช่ ให้คนที่อยู่ในตึกนะครับ รวบรวมอาหารเท่าที่หาได้ที่นี่เนี่ยนะฮะ30ชีวิตของคนกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในตึกรวมกัน ถึงขนาดที่ ตู้ใส่เสื้อผ้าเนี่ยต้องพังนะ พังเพื่อเอานะฮะเอาไม้จากตู้เสื้อผ้าเนี่ยมาทำเป็นฟืน ทำอาหารนะตั้งโรงครัวกันเองแบบนี้
โอ
นะครับ
้
เห็นไหมฮะ โอ้โห
เอาตู้มาเผาเลยอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะตู้เสื้อผ้าตอนนี้มันจะทำอะไรได้มันไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่
ก็มาติดเตาแบบนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อใหม่ได้ตู้
ใช่แต่ชีวิตต้องรอดก่อน
ถูกต้องประทังชีวิตไปก่อนนะฮะ เอาละอีกสักข่าวหนึ่งท่านผู้ชมนะอีกสักข่าวหนึ่งความจริงมีอีกเยอะนะแต่ก่อนจะไปติดตามข่าวในพระราชสำนักไปที่ตรังท่านผู้ชมฮะ
ครับ
ความมีน้ำใจของคนไทยเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันนี้เจ้าของโรงแรมโรสอินที่ตรัง นะครับเขาเปิดพื้นที่โรงแรมให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตรัง เข้าพักฟรีนี่ฮะโรงแรมโรสอิน แมนชั่น นอกจากให้พักรองรับได้เป็นร้อยคนนะฮะ แถมอาหาร3มื้อ
แล้วโอ้โห
ดูเถอะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหน้ำใจเขา
มันสุดยอดจริงๆฮะ นี่เปิดโรงแรม อาหารมี3มื้อฮะ มีข้าวต้มบ้างอะไรบ้าง โอ้โหดูสิฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปติดตามนะเจ้าของโรงแรมผู้ใจบุญนะ
เมื่อเช้าก็ต้องภัยพิบัติครั้งนี้ ต้องช่วยกัน ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลก็ต้องช่วย ได้ยินแต่ว่ารัฐบาลไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง ก็ไม่ดี นะครับรัฐบาลต้องช่วยนะครับทุกคนเดือดร้อนจริง ถึงหลังคาแล้วมันก็ไม่รู้จะอยู่ไหนก็ไปอยู่วัดอยู่วัดก็ห้องน้ำก็ไม่พออยู่กับ200ห้องน้ำ5 ห้อง 6 ห้อง อันนี้ มาอยู่กับผมนี่อิสระ ถ้ามากหน่อยก็5 คน นะครับก็2 คน5 คน3 คนแล้วแต่ครอบครัว นะครับก็แน่นไปหมดเป็นร้อยนะครับทั้งหมดเนี่ย ก็ฝากให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะช่วยเหลือคน ประสบภัย รวมทั้งรัฐบาลก็ต้องเก๋ไก๋ด้วยนะต้องเก๋ไก๋ด้วยแล้วก็พรรคการเมืองก็ต้องร่วมมือกันทำนะครับ
อะไรรัฐบาลต้องเก๋ไก๋
เออ <laughs> ต้องเก๋ไก๋ด้วย
นี่คุณลุงรัฐ
เออ
คงจะใช้คำพูดไม่ค่อยถูก
เออ
รัฐบาลก็จริงจังครับคุณลุงฮะ รัฐบาลเขาก็จริงจังอยู่แล้วทุกคนน่ะ
อืมอืม
เขาก็ช่วยนะฮะ เพียงแต่อาจจะแบบ ไม่ทันใจ
เออ
หรืออาจจะไม่ทั่วถึง
อืม
นะครับ แต่นี่ก็ต้องชมเชยน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของเจ้าของโรงแรมโรสอินที่ตรังท่านผู้ชมฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวในพระราชสำนักเดี๋ยวกลับมามีอะไรที่น่าสนใจซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราเนี่ย เราเพิ่งเจอในข่าวนี้นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
ครับ